ยางนาเล็กๆนะ รุ่นนี้ก็ยังเล็กอยู่ แล้วก็ โอ้นี่มีหลายชนิดมากเลยเห็นไหม เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ ส่งเป็นการสั่งรายย่อยได้แล้วเพราะว่าแรงงานไม่พอ แต่เขาก็ผลิตขึ้นมาเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอาชีพใหม่อาชีพหนึ่งเรื่องของการเพาะกล้าไม้ในการขาย ซึ่งหลังจากที่มีการปลดล็อกมาตรา 7 กฎหมายป่าไม้ปี 2484 เนี่ย ก็ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งได้เข้าใจแล้วว่าปลูกต้นไม้ยืนต้นเนี่ยมันตัดได้ แปรรูปได้เป็น เรียกว่าไม่ต้องไปขออนุญาตแบบในอดีต ตอนนี้ คนที่มีที่มีทางไม่ว่าเล็กน้อย หรือมากก็ตามเนี่ยอยากจะให้ หันมาสนใจปลูกไม้มีค่าไม้ยืนต้น เพียงแต่เล็กน้อยก็ได้ไม่ต้องมากหรอก นะครับมันก็จะกลายเป็นการช่วยทำให้สิ่งแวดล้อมให้โลกเนี่ยมันดีขึ้นด้วยแล้วก็เราก็จะมีมูลค่าต้นไม้ที่มันมากขึ้นมากขึ้น เป็นอาชีพก็ได้ แล้วก็พอเราปลูกต้นไม้ โตขึ้นโตขึ้นใหญ่ๆขึ้นเนี่ย10 ปี 20 ปี 30 ปีเทวดาเลี้ยงไปเรื่อยใช่ไหมเสร็จแล้วปรากฏว่าพอเราอายุมากขึ้น บางทีเราก็มีบำนาญนิดเดียวหรือไม่มีบำนาญไม่มีสวัสดิการ ต้นไม้ยืนต้นนี่แหละ ต้นหนึ่งก็เป็นพันเป็นหมื่น ราคามันจะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกไว้วันข้างหน้าเราก็จะมี บำนาญที่ไม่ใช่ตัวเงินเป็นบำนาญที่อยู่ในต้นไม้ที่เรียกว่าบำนาญต้นไม้ ดีกว่าการออมเงินในธนาคารดีกว่าการไป ทำนู่นทำนี่ด้วยซ้ำเพราะตอนนั้นพออายุมากแล้วเราก็ทำไม่ไหวแต่เรามีต้นไม้ เป็นการที่แปลงรูปมาเป็นเงินที่มาเลี้ยงชีพในวัยที่เราสูงอายุก็เป็นเรื่องที่อยากจะส่งเสริม ให้คนไทยเราได้เห็นประเด็นเหล่านี้นะครับแล้วก็ปลูกไม้ยืนต้นมันจะให้ดอกเบี้ยเพิ่มพูน ทุกวันทุกวันเขาบอกว่าไม้ยืนต้นต้นหนึ่งเนี่ยมันจะให้ดอกเบี้ยวันให้เงินเพิ่มขึ้นวันละประมาณ3 บาท ปลูกไปสัก20 ปี 25 ปีเนี่ยดอกเบี้ยคิดย้อนกลับมาแล้วเท่ากับร้อยละ 17เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการออมที่ มีมูลค่าสูงมาก ถ้าเราเข้าสู่สังคมสูงวัยเนี่ยอย่าไปรอตอนอายุมากเราทำตั้งแต่ตอนที่เราอายุน้อยมีที่น้อยที่มากไม่สำคัญแต่สำคัญคือเราต้องเข้าใจแล้วก็หันมาปลูกไม้มีค่าไม้ยืนต้นกันให้มากๆครับ นี่คือ สวนป่าคืนถิ่นของ คุณหนึ่ง คำนึง เจริญศิริ อำเภอสตึก บุรีรัมย์ หลังจากที่ใช้เวลาในการพัฒนาท้องนา ปลูกไม้ยืนต้น 14-15 ปี ต้นไม้ใหญ่โตมากมายสวยงาม มีมูลค่า จำนวนมาก สวนป่าคืนถิ่นของคุณหนึ่ง คำนึง เจริญศิริ ข้างหลังนั้นก็จะเห็นเป็น ที่เพาะชำกล้าไม้ อันนี้ทางเข้าสวนป่า สวยสดงดงาม ด้านนี้ก็เป็น ที่เพาะชำกล้าไม้ กลายเป็นอาชีพหนึ่งขึ้นมา เราหันมาให้ความสนใจ ในการปลูกไม้ยืนต้นกันให้มาก ประเทศไทยมีโอกาสมากมายในการปลูกไม้ยืนต้นสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ เป็นบำนาญต้นไม้ เป็นบำนาญชีวิต ที่เราจะมีแปลงเป็นเงิน ในวัยที่เราสูงอายุ กลายเป็นบำนาญ ซึ่งมีบางคนบอกว่า บำนาญที่ได้จากต้นไม้ยืนต้นที่เราปลูกไว้ตั้งแต่วัยที่เรายังทำงานนั้น มี รายได้เป็นบำนาญมากเสียยิ่งกว่าบำนาญของข้าราชการ อีกด้วยซ้ำครับ